และอย่างที่เราทราบนะครับว่า Peripage A เก้า Max ใส่กระดาษได้ สาม ขนาดนะครับ เดิมที่เราอาจจะใส่ม้วนตัวที่ใหญ่ที่สุดอยู่นะครับ ก็เป็นไซส์นี้ นะครับ ซึ่งเต็มเลย โดยที่ข้างๆนะครับ เขาจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ม้วนใหญ่สุดเนี่ย เราอาจจะใส่หรือว่าไม่ใส่ตัวล็อกก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นม้วนเล็กเนี่ย ยังไงก็ต้องใส่นะครับ วิธีการถอดนะครับ ขั้นแรกนะครับ มาดูตรงนี้ข้างๆก็ได้ครับ เห็นไหมครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นพลาสติกนี้นะครับ เราบีบอย่างเงี้ยครับ บีบสองด้านเนี่ยครับ เข้าหากันนะครับ บีบออกแรงนิดนึงครับ บีบแล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงครับ มันก็จะหลุดออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันมีล็อกของมันนะครับ อันนี้คือใหญ่สุด ก็เป็น สิบจุดเจ็ด เซนนะครับ แปด เซน แล้วก็ ห้าจุดเจ็ด เซนนะครับ สมมุติอันนี้ผมจะใส่ ห้าจุดเจ็ด เซนนะครับ ผมจะใส่เข้าไปที่ล็อกข้างในสุดตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือ เนี่ยครับ ค่อยๆยัดลงไปครับ ให้มันตรงล็อก คราวนี้มันก็จะอยู่แล้วครับ เห็นไหม มันจะมาล็อกตรงนี้ละ อีกข้างหนึ่งนะครับ ที่มันยังอยู่ริมสุด ก็ให้เราบีบครับ บีบเข้าหากัน แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงครับ มันก็จะหลุดละ เราจะเอามาใส่รูนี้เหมือนกันนะครับ รูนี้นะ หันแบบนี้นะครับ หันด้านวงกลมลงไปนะครับ หันด้านวงกลมลงไปแบบนี้ หน้าเครื่อง หันด้านวงกลมลงไปแบบนี้นะครับ ก็กะให้มันอยู่ตรงรูตรงนั้นนะครับ แล้วก็ขยับขยับนิดนึง มันก็จะมีเสียงแก๊กครับ อ่า คราวนี้มันจะล็อกสำหรับสติกเกอร์ม้วนเล็กลงแล้ว เพื่อให้ที่เวลาเราพิมพ์ออกมานั้นนะครับ มัน จะได้ตรง ตัวกระดาษพอดีนะครับ ผมจะตัดทิ้งสักหน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้มีกาวติด และใส่ลงไปแบบนี้ครับ หันด้านสีขาว มาหน้าเครื่องเสมอนะครับ หน้าเครื่องคือฝั่งนี้ ใส่ลงไปครับ อ่า เห็นไหมคราวนี้มันจะพอดีมากๆครับ แล้วก็ให้มันแลบขึ้นมาประมาณนี้ครับ ปิดเหมือนเดิมให้แก๊กนะครับ สนิท แล้วก็เปิดเครื่องใช้งานเวลาเข้าแอป เขาก็จะมีให้เราเลือกไซส์กระดาษอยู่แล้วนะครับ ถ้าไซส์ใหญ่สุดนะครับ ที่เราใส่ก็เป็น สิบจุดเจ็ด เซนนะครับ เวลาเลือกในแอป ไซส์กลางลงมาหน่อยก็เป็น แปด เซนติเมตร และไซส์นี้นะครับ ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เวลาออกมามันก็จะออกมาได้พอดีครับ